อ่าฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยนะคะ ก็ชื่อจริงพจนาถพานิชกุล คือตอนนี้มาเป็นสมาชิกของครอบครัว เค ที ค่ะ วันนี้เข้ามา train ของระบบ วี ไอ พี กับ วี วี ไอ พี ว่าจะดูแลตัวแทนยังไง แต่ว่าที่มาที่ไปดูไลฟ์ดูลุคบุคลิกยุ้ยจะมาขายเครื่องสำอางได้ไงมันก็ คงงงอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า เริ่มจากยุ้ยมารู้จักพี่ต่ายในเพจสร้างแบรนด์ก่อน ตามมาเรื่อยๆ ตามมาเป็นปีเลยอะค่ะ ว่าแบบเฮ้ยชอบไอเดียคนแบบเนี้ย ชอบไลฟ์สไตล์ ชอบความคิด ชอบการสู้ชีวิตของพี่ต่าย ก็เลยติดตามมา จนแบบมาอยู่วันนึงก็ เฮ้ย อยากแบบมีแบรนด์ของตัวเอง ก็เลยมาลงเรียนกับพี่ต่าย แล้วด้วยความที่ว่า ยุ้ยติดตามเพจมาเยอะแล้วอะค่ะ ของพี่ต่าย ก็รู้ว่าพี่ต่ายทำแบรนด์ของ Kathygold แล้วแบบก็จะมีแบบวิเด้งขึ้นมาเยอะมากเลยว่ากันแดดกระจกเนี่ยดังมาก ตอนแรกตอนที่เราติดตาม อะไรคือกันแดดกระจกเลยแบบเนี้ยแบบอะไรอะกันแดดแล้วเป็นกระจกงงงแต่ว่าก็พอวันที่มา train คอร์สปั้นแบรนด์แบบแม่กับพี่ต่ายอะค่ะ เขาก็จะมีสินค้าให้เรามา test ซึ่งครั้งแรกที่แบบได้ทาลงผิวอะรู้สึกว่าเฮ้ย ทาแล้วมันเป็นเนื้อมูสก็คือเกลี่ยแล้วก็เบา แล้วแบบชอบมากก็เลยซื้อแล้วก็สมัครสมาชิกเลยตั้งแต่วันนั้น แล้วก็ ตอนนั้นที่ซื้อเพราะว่าเราใช้เองแล้วเราชอบก่อน แต่ทีเนี้ยพอเริ่มแบบมาเรียนรู้กับพี่ต่ายเริ่มแบบเฮ้ยจริงๆคุณก็ทำธุรกิจไปกับ Kathygold ด้วยได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบมาเป็นตัวแทน ซึ่งตอนนี้สมัครเป็น วี ไอ พี นะคะ ยีก็อยู่ที่เขตบางพลัดค่ะ ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจก็มาติดต่อได้ แล้วก็ จะบอกว่าตั้งแต่มาอยู่กับครอบครัวของที่ Kathygold อ่ะ รู้สึกว่า ตัดสินใจไม่ผิด เพราะว่าเหมือนกับมาอยู่กับสังคมของคนที่คิดบวกเหมือนกัน แล้วแบบคนในกลุ่มอะค่ะ ที่เราจะได้แบบคุยกันทุกวันจะคอยเติมไฟ คอยแบ่งปัน คือคุณมีคอนเทนต์อะไรดีๆ คุณมีรูปรีวิวอะไรดี คุณแชร์หมด คุณไม่กัก คือทุกคนแบบเป็นเหมือนเหมือนเป็นครอบครัวค่ะ ก็คือคอยกันมีอะไรช่วยกันก็ผลักดันกันตลอดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ประทับใจมาก
ท้ายนี้ขอฝากถึงพี่ต่ายหน่อยค่ะ
ก็พี่ต่ายค่ะ เหมือนกับมาสารภาพรัก ไม่รู้ว่าพี่ต่ายจะมาดูหรือเปล่า แต่ว่า คือรู้สึกแบบเหมือนพอเราชื่นชมคนคนหนึ่งมานานแล้วอะค่ะ แล้วมาวันหนึ่งอะ มันมีโอกาสได้มาอยู่กับเขาตัวเป็นๆอย่างเงี้ย รู้สึกเลยว่าแบบตัดสินใจไม่ผิดที่มาอยู่ใกล้ๆพี่ต่าย ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ